นั้นไขมันที่มาจากหลากหลายที่มันก็จะให้กรดไขมันที่แตกต่างกัน เราก็ควรจะกินไขมันที่หลากหลาย ก็คือเป็นแต่ต้องเป็นไขมันดีนะคะ ที่ไม่ได้ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย การกินไขมันดีในมื้ออาหารที่เหมาะสมเพียงพอนะคะจำนิ้วโป้งเนี่ยนะ มันจะทำให้เรา fasting ได้นาน และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะของสุขภาพที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของไขมันดี เดี๋ยววันนี้ไลฟ์เนี้ยพาน้องใหม่มารู้จักไขมันดี ในการลดน้ำหนักเนี่ยนะ มันจะที่เราคุยกันวันนี้นะคะ เราจะคุยกันในมุมมองในเรื่องของฮอร์โมนก่อนนะพวกเรานะ แต่ฮอร์โมนที่สำคัญนะคะ ชื่อว่าอินซูลินฮอร์โมนนะคะโอเคไหมมันจะเป็นตัวที่นำพาสารอาหารนะคะ เข้าสู่ร่างกายรวมถึงไขมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของอินซูลินฮอร์โมนเนี่ยก็คือเก็บน้ำตาลนะพวกเรา แล้วก็สะสมไขมันนะคะ ในแง่ของการลดน้ำหนักเนี่ยสิ่งที่แบบหลายคนจะต้องรู้ก็คือว่าอินซูลินฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลในเรื่องของทำให้การเก็บน้ำตาลแล้วก็เกิดการสะสมไขมันเกิดขึ้นในร่างกายนะคะ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่แบบอาจจะไม่ดีต่อความอ้วนความผอมของเรา เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเราไปกระตุ้นอินซูลินมากเกินไป เขาก็จะมาทำหน้าที่ในการที่จะแบบว่าดึงน้ำตาลเข้าไปในกล้ามเนื้อนะคะ เก็บสะสมไขมันมาพอกที่พุงเรามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือวิธีการในการที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ เราอ่ะควรจะจัดระเบียบนะให้อินซูลินฮอร์โมนเนี่ยเขาออกมาทำงานอย่างเป็นจังหวะนะคะ การกินอาหารของเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นการกินอาหารเนี่ยเราจะมีทางน้ำตาลในอาหารใช่ไหมแป้งน้ำตาลโปรตีนเออวิตามินเกลือแร่ไขมันอยู่ในอาหารเราใช่ไหมคะ มันจะมีอาหารที่ไปกระตุ้นอินซูลินนะคะ ซึ่งเวลาที่เรากินอาหารปุ๊บอินซูลินมันก็จะถูกปล่อยออกมานะคะ ทุกคนก็น่าจะพอมองออกว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปกระตุ้นอินซูลินบ่อยถูกปะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอ้วน เพราะฉะนั้นงานของเราก็คือจัดระเบียบการกระตุ้นอินซูลินนะ เอาง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะ หมอจะสอนในเรื่องของการทำ สี่ สี่ สิบสอง ก็คือเว้นช่วงการกินนะคะ สี่ สี่ สิบสอง ก็คือเป็นช่วงจังหวะที่เราจะเว้นช่วงที่เราจะไม่กินอะไรนะ เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยเราจะกระตุ้นอินซูลินแค่ สาม ครั้งนะ พอรวบช้อนเสร็จปุ๊บก็นับไป สี่ ชั่วโมง แล้วก็เริ่มไปกินมื้อที่สองนะคะ กินมื้อที่สองให้เสร็จใน หนึ่ง ชั่วโมง อ่า ก็เป็นการเป่านกหวีดครั้งที่สองให้อินซูลินเขาออกมาอีกนะ เพราะฉะนั้นก็คือมื้อที่สองจบก็เว้นไปอีก สี่ ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงเราก็เริ่มกินมื้อเย็นใช่ไหม มื้อสุดท้ายของวันเนี่ย พอเราเริ่มกินปุ๊บก็เหมือนเป่านกหวีดอีกปี๊ด เอ้ย อินซูลินเขาก็ออกมาอีกนะ นี่ก็คือมื้อที่สามของวันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเรากินข้าวสามมื้อนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เว้นไปอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องมีอินซูลินอยู่ในกระแสเลือดแบบมากมายอะไรละนะ เพราะฉะนั้นนะคะ สี่ สี่ สิบสอง เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่เราจะเว้นช่วงการกิน นะคะ แล้วให้มาเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการเลือกอาหารนะคะ วิธีการเลือกอาหารเนี่ยก็คือให้กินแบบ low carb แล้วก็กิน good fat วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง good fat นะคะ มาดู good fat fat คืออะไร มามารู้จัก fat นะ ไขมันเนี่ยนะคะ มันเป็นอาหารที่ให้พลังงาน เวลาที่เราพูดถึงอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายเนี่ย เราจะต้องรู้จัก สาม ตัวนี้ คือมีในเรื่องของ carb นะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือในกลุ่มของแป้งน้ำตาล ถูกไหมคะ กลุ่มโปรตีนนะคะ โปรตีนนี่ก็เป็นในกลุ่มของพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมหรือโปรตีนเนี่ยก็คืออยู่ในผักก็มีเต้าหู้ก็มีถั่วเหลืองก็มีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เรามักจะคิดถึงแบบพวกเนื้อสัตว์พวกไข่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี้ใช่ไหมแล้วก็มา fat fat คือไขมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ก็ตามนะคะ ทีนี้เวลาที่เรากินอาหารในมื้อนะในมื้ออาหารเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องกินทั้ง สาม ตัวเนี่ยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเนี่ยแหละนะคะ แต่ประเด็นก็คือวิธีที่หมอจะสอนให้พวกเรากินเพื่อลดน้ำหนักนะไอตัวที่หนึ่งเนี่ยกินให้น้อยๆ โอเคไหมตัวที่สองเนี่ยกินประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วตัวที่สามเนี่ย fat เนี่ยมันก็จะกลายเป็นพลังงานส่วนใหญ่ที่เราจะกินในแต่ละวัน โอเคไหมเช่นยกตัวอย่างนะคะ วิธีการกินแบบ low carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกินสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคไหมโปรตีนเนี่ยกินสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ สอง อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ สี่สิบ ที่เหลืออีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น fat นี่ไงทำไมวันนี้เราถึงจะต้องมาไลฟ์ว่าเฮ้ยแล้ววิธีการกิน fat เพื่อลดน้ำหนักเนี่ยกินยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือก fat ไม่เป็นนะคะ หรือว่าเรากินไม่เป็นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้แทนที่กินแล้วสุขภาพจะดีน้ำหนักจะลดกลายเป็นจะกินแล้วก็จะอ้วนไปอีกนะ หรือแบบว่าสุขภาพร่างกายแย่ลงไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ไขมันเนี่ยถ้าเราจะแบ่งมันแบ่งได้หลายวิธีมากนะพวกเราวิธีการแบ่งไขมันนะมีตั้งแต่ในเรื่องของโครงสร้างทางเคมีนะคะอ่ะเราก็จะได้สายสั้นสายกลางสายยาวถูกไหมที่หลายๆคนแบบพูดถึง เอ็ม ซี ที oil อะไรอย่างเงี้ยนะความจำเป็นที่ร่างกายจะจะต้องได้นะคะแบ่งเป็นไขมันจำเป็นไขมันไม่จำเป็นแบ่งยังไงล่ะเรารู้ได้ยังไงก็ดูว่าร่างกายผลิตได้หรือไม่ได้นะคะถ้าร่างกายผลิตได้ก็คือมันไม่จำเป็นนะคะแต่ถ้าร่างกายผลิตเองไม่ได้อันเนี้ยเราจะเรียกว่าไขมันจำเป็นโอเคไหมพวกนี้ก็อย่างเช่นนะเช่นโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกด้วยนะคะ โอเมก้าสามกับโอเมก้าหกร่างกายผลิตไม่ได้แต่ในความย่อยลงไปกว่านั้นโอเมก้าสามมีหลายชนิดโอเมก้าหกมีอีกหลายชนิดมากนะคะโอเมก้าเก้าผลิตได้ไหมได้โอเมก้าสามกับโอเมก้าหกมามาทำปฏิกิริยาการเกิดเป็นโอเมก้าเก้าเพราะฉะนั้นโอเมก้าเก้าเป็นไขมันไม่จำเป็นพวกเราก็ รู้เรื่องนี้แล้วนะ นี่คือแบ่งตามแบ่งได้หลายแบบแบ่งตามที่มาของไขมันก็ได้นะคะ เช่นมาจากพืชและมาจากสัตว์โอเคไหมอ่ะมันจะแบ่งยังไง สิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างไขมันที่มาจากพืชกับไขมันที่มาจากสัตว์ก็คือไขมันสัตว์มีคอเลสเตอรอลนะไขมันพืชไม่มีเหรอคะเขียนอย่างเงี้ยใช่ค่ะไขมันพืชไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้เราเอาไปใช้ทำอะไรนะคะการที่เราจะบอกว่าไขมันดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นกับว่ามีคอเลสเตอรอลหรือไม่มีคอเลสเตอรอลนะพวกเรานะมันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะการที่จะให้พวกเราเลือกนะตามวันนี้ที่ขึ้นแคปชั่นนะว่ารู้จักไขมันดีนะอะไรคือไขมันดีนะคะไขมันดีนะคะมันก็คือเป็นไขมันที่ไม่ทำให้เกิดการอักเสบนะในร่างกายนะคะคือจะบอกทุกคนว่าที่บอกว่ามันแบ่งตามแบบนั้นแบบนี้แบ่งตามแหล่งที่มาโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาจริงๆเวลาที่เราเอามาใช้อะเราแคร์ไหมว่าแบบเธอมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเราสนใจแค่ว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะเธอจะทำให้ร่างกายฉันดีขึ้นยังไงมากกว่าถูกไหมคะสิ่งที่เราจะต้องหาเสพไขมันดีเข้าร่างเราก็คือว่าไขมันตัวนั้นน่ะมันต้องทำให้สุขภาพเราดีเราถึงจะเรียกว่าไขมันดีนะคะถ้าทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบหรือป่วยเป็นโรคอันนั้นคือไขมันไม่ดีโอเคไหมคะไม่ว่ามันจะมาจากพืชหรือมาจากสัตว์ก็ตามหรือไม่ว่ามันจะสายสั้นสายยาวก็ตามโอเคไหมทีนี้ไขมันที่ไม่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเราก็มาเรียนรู้ว่าแล้วมันมีไขมันอะไรบ้างล่ะอ่ะไขมันจำเป็นอันนึงก็คือเช่นโอเมก้าสามตัวนี้บทบาทของเขาเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของเซลล์ในร่างกายตั้งแต่สมองปอกเยื่อหุ้มประสาทในเรื่องของลดเรื่องการอักเสบนะคะมันเป็นส่วนที่จะไปเป็นตัวลด inflammation ต่างๆในร่างกายเนี่ยหลายอวัยวะหลายออร์แกนมากนะคะเพราะฉะนั้นตัวโอเมก้าสามเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นตัวไขมันดีที่จะไปช่วยทำให้ร่างกายเราอะมี สุขภาพที่ดีขึ้นนะคะโอเมก้าหกก็เป็นไขมันดีเหมือนกันค่ะแต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นไขมันดีแค่บางตัวและโอเมก้าหกเนี่ยกับโอเมก้าสามมันควรจะเป็นสัดส่วนซึ่งกันและกันด้วยนะคะสัดส่วนโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกนะคะเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะมันควรจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งด้วยซ้ำนะเพราะว่าโอเมก้าหกถ้าเราได้รับเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เซลล์เราอักเสบโอเมก้าหกเนี่ยเราจะเจอเยอะในน้ำมันพืชถึงแม้ว่าร่างกายเราจะสร้างเองไม่ได้แต่เราไม่ได้ต้องการเยอะใช่ไหมนะพวกเราจะได้แบบนะค่อยๆมาทำความเข้าใจนะอ๋อเวลากินจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราไม่ควรที่จะกินโอเมก้าหกเนี่ยเยอะเกินไปนะสัดส่วนนะคะจริงๆควรเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะหรือบางทีพวกเราไปซื้อ fish oil มากินเนี่ยสิ่งที่เราจะหาได้จากใน fish oil คือ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอประมาณโอเมก้าสามเท่าไหร่หนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ถือว่าก็โอเคถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะถ้าจะให้ดีนะควรจะลดการกินของทอดอันเนี้ย work work มากนะคะมันจะทำให้ไม่ต้องเปลืองโอเมก้าสามมากมายในการที่จะมาลดการอักเสบจากโอเมก้าหกอีกอันนึงนะคะก็คือพวกไขมันจากไขมันจากถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายนะคะเช่นอะไรบ้างพิสตาชิโอเอ่อวอลนัทนะแมคคาเดเมียนะคะอัลมอนด์แบบนี้นะคะพวกนี้ก็จะเป็นไขมันดีนะคะจากถั่วเปลือกแข็งนะคะพวกนี้เราควรที่จะกินทุกๆวันนะนอกจากถั่วเปลือกแข็งแล้วก็มาจากอะโวคาโดเป็นไขมันดีจ้าอะโวคาโดเป็นไขมันดีนะคะอ่านอกจากอะโวคาโดมีอะไรอีกจ้าน้ำมันมะกอกนะคะแต่ว่าต้องเป็นน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะเอ่อทำไมต้องเป็นสกัดเย็นเพราะว่าตัวนี้มันจะอุดมไปด้วยพวกสารอาหารนะคะในการที่แบบเขาไปเก็บมาแล้วเขาก็มาแบบเหมือนแบบว่าคั้นสดอย่างนี้ใช่ไหมเก็บมาก่อนสกัดเป็นเป็นหัวหัวเชื้ออย่างเงี้ยอันแรกถูกปะมันก็จะมีประโยชน์นะคะแล้วก็น้ำมันที่ได้เนี่ยก็จะมีคุณค่านะในน้ำมันมะกอกเนี่ยนะเวลากินก็ต้องกินสดนะจ๊ะถ้าไปผ่านความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันเสียสภาพได้นะคะกินยังไงอะคะอาจจะราดสลัดกินนะคะหรือคิดไม่ออกก็ซดไปเลย <laughs> อุ้ยเมล็ด flaxseed ก็ใช่นะคะน้ำมันงาก็ใช่นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะเพราะฉะนั้นใครจะลดความอ้วนนะคะเนี่ยเป็น list ของไขมันดีนะจ๊ะที่จะทำให้พวกเรา fast ได้นาน แล้วก็น้ำหนักจะค่อยๆลดสุขภาพก็ดีด้วยนะเนี่ยไปทางสัตว์บ้างนะคะก็คือไขมันสัตว์นะคะไขมันสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นไขมันดีนะพวกเราต่อการลดน้ำหนักนะแต่ประเด็นก็คือว่าเวลาที่เรากินไขมันสัตว์เราก็ต้องกินในปริมาณที่จำกัดนะคะเพราะว่าในไขมันสัตว์เนี่ยนะคะมันจะมีปริมาณของไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงซึ่งถามว่าถ้าเรากินไปเยอะๆอ่ะมันก็จะถ้าถ้าถ้ามองในแง่ของนิยามที่สมาคมโรคหัวใจเขาให้ไว้ก็คือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ก็แนะนำว่าไขมันอิ่มตัวควรที่จะกินในสัดส่วนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ได้จากไขมันทั้งหมดนะคะเพราะในแต่ละมื้อจะให้กินไขมันได้ประมาณ สองถึงสี่ นิ้วโป้งในผู้หญิงนะคะแล้วก็ประมาณ สามถึงหก นิ้วโป้งในผู้ชายก็กะนิ้วโป้งของเรานะสมมติว่าจะกินคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ย สองถึงสี่ นิ้วโป้งต่อมื้อนะคะแบบนั้นในนี้ก็รวมถึงผลิตภัณฑ์จากไขมันสัตว์ด้วยเช่นพวกเนยนะคะเนยเนยถือว่าเป็นไขมันดีนะคะแล้วก็ไข่อ่าไข่ก็ถือว่าเป็นไขมันดีนะคะทีนี้เวลาที่เราเลือกนะคะไม่ว่ามันจะมาจากแหล่งไหนนะคะไขมันดีเนี่ยเวลาที่เรานับ สองถึงสี่ นิ้วโป้งก็คือนับรวมเช่นเมื่อกี้ที่เพื่อนเราถามมาว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยหรือในหนึ่งวันเนี่ยนะคะเออจะกิน รวมๆค้าๆกันไปดีไหมได้แล้วก็ควรจะทำแบบนั้นนะคะควรจะกินคล้าๆกันไปนะคะหลากหลายเพราะว่าในไขมันดีเนี่ยมันจะมีกรดไขมันที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนิดไม่เหมือนกันถูกว่าอายกตัวอย่างเหมือนเนยอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเนยก็จะมีกรดไขมันที่ชื่อ butyric acid นะคะซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้ลำไส้เราทำงานได้ดีนะคะพวกจุลินทรีย์ตัวดีพวกโปรไบโอติกอย่างเงี้ยก็จะชอบนะคะก็ถือว่าแบบเป็นตัวที่จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยแบบเจริญงอกงามแพร่พันธุ์ได้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นไขมันที่มาจากหลากหลายที่มันก็จะให้กรดไขมันที่แตกต่างกันเราก็ควรจะกินไขมันที่หลากหลายก็คือเป็นแต่ต้องเป็นไขมันดีนะคะที่ไม่ได้ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายการกินไขมันดีในมื้ออาหารที่เหมาะสมเพียงพอนะคะจำนิ้วโป้งเนี่ยนะมันจะทำให้เรา fasting ได้นานและนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะของสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็จะทำให้น้ำหนักของเราค่อยๆลดลงนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์ตอนสองทุ่มนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ